ขว้างด้วยมุม สี่สิบห้า องศาแล้วทำไมยังแพ้ มาดูกันครับ สวัสดีครับพบกับรายการกระดานดำฟิสิกส์นะครับวันนี้จะมาพูดถึงกีฬาประเภทหนึ่งนะครับที่เราไม่ค่อยได้ดูกันก็คือกีฬาขว้างค้อนเหวี่ยงค้อนขว้างจากพุ่งเหลาที่แข่งกันว่าใครเนี่ยขว้างไปได้ไกลสุดคนก็เอาไปเลยครับเหรียญทองนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจากความรู้ที่เราเคยมีมาในวิชาฟิสิกส์นะครับพื้นฐานถ้าเกิดอยากจะขว้างไปให้ไกลสุดเนี่ยมีอยู่สองปัจจัยด้วยกันครับนั่นก็คือหนึ่งครับเราต้องขว้างออกไปแบบสุดแรงเกิดเท่าที่เราจะขว้างได้ครับสมมติว่าแขนของพี่แม็กนะครับขว้างได้เร็วสุดนะครับยี่สิบเมตรต่อวินาทีถ้าอยากชนะก็ขว้างด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีออกไปเลยแต่มันต้องมาเลือกมุมกันด้วยครับโดยจากความรู้ของเราก็คือมุมที่ไปตกได้ไกลสุดก็คือมุมตึงตึงตึงสี่สิบห้าองศาใช่ไหมครับอ่าจากรูปนี้ครับพี่แม็กขว้างนะครับด้วยความเร็วยี่สิบเมตรต่อวินาทีทำมุมสี่สิบห้า สามสิบแล้วก็ยี่สิบองศานะครับสามรูปนี้เกิดอะไรขึ้นครับอืมชัดเจน มุมสี่สิบห้าองศาเนี่ยไปตกไกลสุดเลยครับลองมาก็คือมุมสามสิบองศาและไปได้ใกล้สุดหรือว่าไกลน้อยสุดก็คือมุมยี่สิบองศานะครับพอเจอแบบนี้หลายคนก็ต้องนึกว่าเราก็ต้องเพิ่มให้มุมมากกว่าสี่สิบห้าองศามันจะได้ไปได้ไกลมากกว่านี้ไงครับพี่แม็กซ์ซึ่งจากการทดลองแล้วนะครับพบว่าอุ้ยนี่เลยฮะถ้าความได้มุมหกสิบองศาหรือมุมเจ็ดสิบองศาเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ไปตกไกลกว่ามุมสี่สิบห้าองศาแล้วงั้นจากข้อสรุปที่เราทุกคนเคยเรียนกันมาแล้วก็คือมุมสี่สิบห้าองศานั้นจะทำให้วัตถุไปตกได้ไกลสุดเมื่อเราขว้างแบบสุดแรงเกิดแล้วนะครับอืมอยากชนะต้องขว้างให้เร็วสุดนะครับและต้องเลือกมุมสี่สิบห้าองศาครับคำถามก็คือจริงหรอ เออนะครับก็คงจะจริงครับไปตอบในห้องสอบก็คงจะตอบได้แต่มันมีข้อควรระวังแบบนี้ครับก็คือนักกีฬาเวลาเขาขว้างของเหวี่ยงของอ่ะเขาไม่ได้หมอบขว้างกับพื้นนะครับทั้งหมดที่เราวาดมาเนี่ยของมันต้องขึ้นจากพื้นแล้วก็ตกที่พื้นใช่ไหมแบบนี้นะครับใครไปขว้างแบบนี้ได้จริงนะครับของจริงเนี่ยนักกีฬาเนี่ยเขายืนขว้างโอ้โหตัวเบี้ยวเลย ขว้างแรงมากตัวเบี้ยวเลยนะครับผลปรากฏว่านะครับมุมสี่สิบห้าองศาเนี่ยอาจจะไม่ใช่มุมที่ทำให้ตกไกลสุดก็ได้ครับแล้วมาดูเส้นนะครับการขว้างนะครับเอาเป็นมุมใกล้ๆสี่สิบห้าองศาเส้นสีดำๆแดงๆนั่นก็คือการขว้างด้วยมุมสี่สิบห้าองศาส่วนเส้นสีรุ้งของเราครับเป็นมุมที่ใกล้ๆกับสี่สิบห้าองศานะครับแล้วพบว่าถ้าเรายืนขว้างยืนขว้างไม่ได้หมอบขว้างมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับโอ้โห มุมที่นะครับใกล้ๆ สี่สิบห้า องศาเนี่ยมันก็เฉียดเอาชนะไปได้ครับเพราะว่ามันมีความสูงของผู้โยนมาเกี่ยวข้องแล้วดังนั้นนักกีฬาเนี่ยนะครับเขาต้องมีโค้ชมีคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาคอยควบคุมนะครับควบคุมทั้งร่างกายต้องแข็งแรงจะได้ขว้างเร็วๆแล้วก็ต้องมาคำนวณด้วยครับว่านักกีฬาแต่ละคนนั้นควรต้องขว้างออกไปนะครับด้วยมุมเท่าไหร่นะครับถึงจะไปตกไกลที่สุดนั่นเองครับใครที่ยังนึกภาพไม่ออกนะครับมาลองดูการขว้างของแบบ projectile บนยอดตึกเลยครับ เอาละฮะถ้าพี่แม็กนะครับขว้างด้วยมุม สี่สิบห้า องศาเป็นเส้นสีแดงมุมนี้เป็นมุมที่ไปไกลสุดใช่หรือเปล่ามาดูกันเลยครับต่อมาขว้างนะครับด้วยมุมที่น้อยกว่า สี่สิบห้า องศาครับผลปรากฏว่าคราวนี้เนี่ยนะครับโอ้มุมที่น้อยกว่า สี่สิบห้า องศาเนี่ยมันเฉียดเอาชนะไปได้นั่นเองครับถ้าเกิดเราเคยจำนะครับว่ามุมที่ตกไกลสุดคือมุม สี่สิบห้า องศานะครับวันนี้มารู้เงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยนะครับนั่นก็คือการจะตกไกลสุดได้นั้นต้องเป็นการสนใจในช่วงที่มันถูกโยนขึ้นจากพื้นแล้วตกลงที่พื้นซึ่งต้องเป็นพื้นที่อยู่ในระดับเดียวกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้ทราบกันเรียบร้อยว่านักกีฬาเนี่ยเขาไม่ใช่แบบเราหลับหูหลับตาขว้างด้วยมุม สี่สิบห้า องศาอย่างเดียวครับเขาต้องคำนวณกันอย่างจริงจังนะครับว่ามุมที่เขาขว้างเนี่ยควรต้องเป็นเท่าไหร่ต้องดูที่ความสูงของจุดที่เขาเริ่มปล่อยของออกจากมือด้วยถูกต้องไหมนะครับและอย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดนี้การเคลื่อนที่แบบ projectile ของเรานั้นไม่สนใจแรงต้านจากอากาศนะครับ
ขว้างด้วยมุม สี่สิบห้า องศาแล้วทำไมยังแพ้ ขว้างด้วยมุม สี่สิบห้า องศาแล้วทำไมยังแพ้ ขว้างด้วยมุม สี่สิบห้า องศาแล้วทำไมยังแพ้